สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ไส้ดีบอกต่อบ่ล้องบ่หูกากถั่วเหลือง กากแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กินแล้วอ้วนดีผิวพรรณงาม เป็นสัตว์ไว้ผสมติดง่าย ต้องกากถั่วเหลือง กากถั่วเหลือง ตาคุ้ยขี้กัน ตาคุ้ยขี้กัน
เพิ่นมีชื่อว่าเก่าเพชรค่ะ
เก้าเพชร
ใช่ค่ะ
เก้าเพชรนี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับผมคุณพี่
อ่า เพชรเหนือเก่าค่ะ
เป็นลูกของเพชรเหนือเก้า
ใช่ค่ะ เพิ่นแบ่งมาให้สามแสนค่ะ
โอ้ยจะเป็นบุญค้นบุญคุ้ยเนาะ
จ้า
นะครับผมเพิ่นแบ่งมาให้สามแสนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตอนนั้นไปวนเอาว่าสันวนหมดมือได้นี่
เอามาจากเดือนพี่
ค่อยได้ เอามาเก้าเดือนค่ะ
เอามาตอนเพิ่นได้เก้าเดือน
แม่นค่ะ
แล้วกระตาเต็มแก้มจำนี่ถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับพี่น้องครับเป็นควายที่เสี้ยนหลายๆท่านนะครับที่เป็นมือนี่ครับพี่น้องครับเบิงนะครับผมแล้วก็เบิงลักษณะการยืนนะครับพี่น้องคู่วุฒิกับบอเมนเซียนครับพี่น้องแต่ว่าหังอาศัยว่าประสบการณ์ได้ไปเห็นดูไปเบิงดูนะครับผมพี่น้องครับเบิงถ่ายเพิ่นปกติควายส่งใหญ่โค้งสร้างแบบนี้ถ่ายสิบ่ค่อยเต็มนะครับพี่น้องแต่ว่าเจ้านี่ก็คือตำแหน่งหางดีนะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณพี่ครับในน้ำตัวพี่น้องเข้าหัวจักนะครับ
ค่ะ พี่การ์ตูนนะคะ บ้านสวนอาชวินค่ะ ฟาร์ม
ครับผมสื่อฟาร์มเฮาก็คือบ้านสวนอาชาวิน
ใช่ค่ะ
นะครับพี่น้องครับอยู่พิกัดนี้ก็คือบ้านกุดคอเมยนะครับผมตำบล
บ้านกุด จ้ะ กุดดู
ตำบลกุดดูอำเภอโนนสัง
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับผมขึ้นจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับคู่วุฒิถือว่าเป็นอีกนิมิตหมายที่ดีนะครับพี่น้องและก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของสองคู่วุฒิคนเมืองศรีนะครับพี่น้องครับที่ได้มีโอกาสนะครับผมมาถ่ายนะครับผมหรือว่าสุดยอดนะครับผมพี่น้องครับควายหนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับที่เข้าตาเซียนว่าใดนะครับพี่น้องคือเซียนใหญ่ๆในประเทศไทยนี่นะครับพี่น้องครับจับตามองตัวนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้องครับยังบ่ทันมีผู้ใดมาถ่ายถ้ำนะครับพี่น้องแล้วก็ยังบ่ทันได้ไปเปิดตัวอยู่ใสนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมเป็นสองคู่วุฒิคนเมืองศรีเนาะเอ่ยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
นะครับผมได้มีโอกาสมาถ่ายนะครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งทั่วโลกนะครับพี่น้องครับเป็นช่องแรกเลยนะครับพี่น้องบัดที่นี่นะครับผมคุณพี่ครับพี่การ์ตูน
จ้า จ้า
เส้นทางการติดตามช่องทางการติดตามนะครับผมฟาร์มของเราก็คือมีหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook
เฟซบุ๊ก
Facebook ของเอ่ยอีหยังครับผม
อาภาพรการ์ตูนค่ะ
อาภาพรการ์ตูนนะครับผมนี่คือเฟซส่วนตัวคุณผีเลย
ใช่ค่ะ จ้ะ
นะครับผมพี่น้องหาพี่น้องเฮาอยากมาสามารถตั้งนะครับผม จี พี เอส มาที่โรงเรียน
บ้านกุดขเมยค่ะ
ครับผมบ้านกุดคอเมยเลยนะครับพี่น้องมาบ่ถึงอีกโทรหาเอื่อยได้เลยครับผมเอื่อยเอาเบอร์โทรไว้นะครับ
ค่ะ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
สี่สามหนึ่ง
สี่ สาม หนึ่ง
สี่สี่ห้าศูนย์จ้ะ
สี่ สี่ ห้า ศูนย์
จ้ะ
นะครับผมนี่คือเป็นเบอร์ส่วนตัวเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หากพี่น้องเฮาอยากติดตามหรือว่าอยากเข้ามาดูก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องคู่กะเป็นที่ว่าเว่าที่ว่าฝ่าวในจักหน่อยได้ยินเสียงเพิ่นฟ้อนกองเงา
ค่ะ
มาห้อมบนบังไฟมันพอดี
บุญบั้งไฟพอดีค่ะ
ทั้งเจ้าของควายทั้งผู้มาทายเราเมาใส่กัน
ใส่เสื้อบุญบั้งไฟพร้อม
นะครับพี่น้องมืออื่นเพิ่นสิจูดเนาะ
จ้า
มื้อนี้เพิ่นโฮมนะครับผม
แม่นค่ะ
บังไฟล้านบ่พี่
แม่นจ้ะ
ห่วยสิบ่ได้อยู่ยาวอยู่บ่ซั่นนะ
อยู่ค่ะอยู่อยู่
นะครับพี่น้องบาทที่นี่นะครับพี่การ์ตูนครับ
ค่ะ
บอกพี่น้องเขาแน่ว่าเจ้านี่เพิ่นมีชื่อว่าจังไดครับ
เพิ่นมี
ไอ้จงวนไม่ก็ได้ครับผม
เพิ่นมีชื่อว่าเก่าเพชรค่ะ
เก้าเพชร
ใช่ค่ะ
เก้าเพชรนี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับผมคุณพี่
อ่าเพชรเหนือเก่าค่ะ
เป็นลูกของเพชรเหนือเก้า
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณวุฒิจำบ่ผิดนี่เพชรเหนือเก่านี่น่าจะเป็นข้วยเก่าของเสียสู้
พี่โซค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ที่นี่นะครับผมเราจะมานะครับพี่น้องครับไล่ประวัตินะครับผมของเจ้าหนุ่มหน่อยตัวนี้เจ้าหนุ่มหน่อยตัวนี้เพิ่นซื้อว่าจากไหนครับคุณพี่
เก้าเพชรจ้ะ
เก้าเพชรนะครับผมเก้าเพชรนี่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ใช่ค่ะ อ่าเพชรเหนือเก้าค่ะ
เป็นลูกของเพชรเหนือเก่า
จ้ะ
ถ้าคู่วุฒิจำบ่ผิดนี่เจ้าเพชรเหนือเก้านี่คือเป็นข้วยเก่าของเสียโซ
แม่นค่ะ
นะครับผมเปี่ยมชัยฟาร์ม
ใช่ค่ะ
ทางจังหวัดขอนแก่นเฮ้านี่แหละเนาะ นะครับผมบาทที่นี่นะครับผมพูดขออนุญาตไล่สายทั้งแม่เพิ่นล่ะครับ
ทั้งทั้งแม่เพิ่นอ่ะเป็นสายป่านสุรินทร์ค่ะเป็นลูกของน้ำโชคค่ะ
โอ้
จ้ะ
บอกง่ายๆว่าแม่ของเก่าเพชรเป็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เป็นลูกเป็นเป็นข้วยสายปานสุรินทร์
แม่นค่ะ
ตอนนี้แม่เพิ่นอยู่น้ำผู้ใดครับผม
อ่าเพิ่นอยู่นำอ่าอ่าฟาร์มน้อยๆดอกค่ะอยู่อยู่แบบว่าแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
แต่ว่าไล่สายไล่หยังได้หมดค่ะเพราะว่าพี่สาวอีหยังเพิ่นยังหมดค่ะ
โอ้ โอ้
ค่ะ
บอกง่ายๆนะครับพี่น้องครับแม่เพิ่นนี่อยู่น้ำผู้ใดก็ครับ
อ่าน้ำพอสมค่ะ
น้ำพอสม
แม่นค่ะ
อยู่บ้าน
นามะเฟืองค่ะ
นามะเฟืองนะครับผมอำเภอ
ค่ะ อำอำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
จังจังหวัดอุดรธานีเออจังหวัดหนองบัวลำภู
อ้าวบอกว่าแต่เป็น โอ้หนองบัวลำพู
ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวคู่กับขวมปลาขวมโดนมากครับว่าแต่เป็นอยู่ขอนแก่น
<laughs> หนูกับผมค่ะ
<laughs> นะครับผมอยู่ที่คุณพ่ออยู่กับคุณพ่อ
พอสมค่ะ
พอสมนะครับพี่น้องนั่นคือคอกแม่เพิ่นตอนนี้แม่เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
จ้ะ มีค่ะ
นะครับผมยังบ่ทันตาย
แล้วเพิ่นได้น้องค่ะ
บาทที่นี่นะครับผม คุ้ยแม่นี่เพิ่นซื้อมาจากไหนครับ
อันใดค่ะ
แม่เพิ่นซื้อมาจากไหนเอ่ย
มีโชคค่ะ
แม่นี่ชื่อมีโชค
ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นสายปานสุรินทร์เนาะเพิ่นมีประวัติการส่งลูกเลยจักโตเลยครับ
ใช่ค่ะ อ่านี่เป็นลูกตัวแรกของเพิ่นค่ะ
โอ
แต่ว่าเพิ่นมีน้องเพิ่งจะได้สามเดือนเป็นลูกไข่มุกขาวค่ะ
้ แม่นบอกครับ เป็นลูกของไข่มุกขาว
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเจ้าเพชรเจ้าเก้าเพชรนี่เนาะนะครับผมก็ถือว่าเป็นลูกตัวแรกนะครับผมของของไอ้พ่อยังก่อนฮึ
พ่อเพชรเนื้อเก่าค่ะ
พ่อเพชรเหนือเก่ากับตัวนี้สมกรมู
แมนค่ะผสมจริงเลยค่ะ
พ่อใหญ่เหนือผสมกรมู
ใช่ค่ะ
เกิดจากการผสมจริง
จ้ะ
นะครับผมบัตรที่นี่คุณพ่อเพิ่นก็เอาไปออกลูกก็เลยได้เจ้าหนีมานะครับผมคุณพี่ก็มีโอกาสได้ไปแบ่งมาเนาะ
แมนค่ะ แมนค่ะ
นะครับผมในราคาหลายปานใดครับคุณพี่ตะกี้ไหม
อัน กะกะหลายแน่เนาะสำหรับอันแบบว่าเกษตรกรอย่างหนูเนาะ
นะครับผมโอ้สุดยอดหลายปานไหนเพิ่นแบ่งมาให้เอื่อยเว้าเลยบ่เป็นหยังครับผมเว้าได้
เพิ่นแบ่งมาให้สามแสนค่ะ
โอ้ยจะเป็นบุญคนบุญคุ้ยเนาะ
จ้า
นะครับผมเพิ่นแบ่งมาให้สามแสนนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตอนนั้นไปวนเอาว่าสันวนหมดมือได้นี่
เอามาจักเดือนพี่
ค่อยได้ เอามาเก้าเดือนค่ะ
เอามาตอนเพิ่นได้เก้าเดือน
แม่นค่ะ
อ่อนซ่อนพี่น้องครับครูยังตกใจอยู่อย่าเฝ้าเอาประวัติคักๆอีกสักก่อนพี่น้องครับบาทที่นี่เอื้อยอ้ายเพิ่นเป็นจังไดได้แน่ครับตอนนี้สูงหลายปานใดแล้ว
อันพี่สาวเพิ่นบอกค่ะ
พี่สาวครับ
พี่สาวของแม่เพิ่น
พี่สาวของแม่
แม่นค่ะสูงร้อยห้าสิบแต่ว่าแม่เพิ่นน่ะสูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
อ๋อบัดนี้ซุ่มน้องนุ่งเพิ่นเกิดมาน่ะไม่ละไปครับดิ
จ้ะ น้องเพิ่นอ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะน้องเพิ่นได้อ่ะไข่มุดมุกขาวสามเดือนค่ะแต่ว่าแตกดีขึ้นกันเพราะว่าแบบว่าเนื้อหนังมาเต็มเลยกับอันนี้ไข่มุกแล้วค่ะ
เป็นตัวแม่หรือตัวเถือกครับ
ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้คือกัน
แม่นค่ะ
อ่านะครับพี่น้องครับ
ก็ไปจับไปจองน้ำเพิ่นอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้แบ่ง
แมนบ่ครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นบ่แบ่งครับ
เก้าเพชรพี่น้องครับ อายุจักเดือนละเอื้อย
สิบเก้าค่ะย่างเขาสิบเก้าสิบแปดสิย่างเขาสิบเก้าแล้วค่ะ
สิบแปดเดือนย่างเขาสิบเก้านะครับผมด้วยความสูงหลายปานใดเอื้อยครับ
แม่นค่ะ ร้อยสี่สิบแปดค่ะ
ร้อยสี่สิบแปด
ท้ายร้อยห้าสิบสองค่ะ
ท้ายร้อยห้าสิบสองอุ้ยพี่น้องเบิ่งคุ้ย
แม่นค่ะ
พี่น้องเบิ่งคักๆเบิ่งครับเบิ่งคุ้ยตัวนี้ซอยผมเนี่ยเอาหัวซุ่มให้เบิ่งคุ้ยคักๆนะครับผมพี่น้องครับอ่อนซ่อนหลาย เจ้าเก้าเพชรเนาะ
แม่นค่ะ
คูดกับบ่คุ้นซื้อพี่น้องเอ้ย บ่เคยได้เห็นจ้ากเถื่อนะครับผมถือว่าเป็นบุญตาเป็นบารมีส่องพร้อมได้มีโอกาสมาไทยพี่น้องเฮาได้เบิ่งตัวนี้นี่มาอยู่น้ำเอ่ยอายุจักปีครับ
เก้าเดือนค่ะหนูจับยานมมาค่ะ
เก้าเดือน อืม อ่อนซ่อนเนาะ เป็นจังไดพี่ควายตัวนี้ถือใจในบ่เลี้ยงมา
ถึกใจค่ะกระเบื้องพัฒนาการเพิ่นก็คือเพิ่นมีอ่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆไหมค่ะแบบ หนูก็แปลกตา
แม่นบ่
<laughs> แม่นค่ะ
พี่น้องครับครูสิเว้าจังซี่เด้อเอื้อยแล้วเว้าบ่เก่งคันครูวุฒิเว้าให้เพิ่นครูพี่น้องก็อย่าสุว่าเฮาเด้ออันครูวุฒิสิเว้าตามความเป็นจริงอ้ายหันหน้ามาหาพี่น้องเฮาแน่อวยเพิ่นไปครับอวยเพิ่นเข้าไปทางใน แล้วก็จูงวนออกมาใหม่นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคักๆ เอาพี่น้องเบิ่งทางหน้าเด้อเอาด้านหน้าเพิ่นมาให้เบิ่งได้อ้าย โอเคครับอยู่หันละอ้ายครับ
หยุด เก้าหยุดหยุด
โอเคพี่ อ่ะอ้ายบัดนี้อ้ายหันหน้ามาหาผมบัดนี้ อ่าพี่น้องเบิ่ง เบิ่งความรอนะครับพี่น้องครับเบิ่งความสง่า เป็นควายที่นาเขานี่เปิดนะครับพี่น้องครับแล้วก็กระโหลกใหญ่แห้งนะครับพี่น้องครับเพิ่นซื้อมาแต่กี้ในราคาสามแสนเนาะเอ่ยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมซื้อมาตั้งแต่อายุเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับแล้วก็ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ถูกต้องตามอุดมทัศนีควายไทยนะครับพี่น้องครับเป็นควายที่ เซียนหลายๆท่านนะครับที่เป็นมือโปรเฟชชั่นอลระดับประเทศไทยเฮาเลยนะครับพี่น้องครับมีคนเข้ามาเบิ่งหลาย สิ่งที่น่าแปลกก็คือนะครับพี่น้องครับควายตัวนี้นี่เพิ่นก็ยังเปิดไว้ให้พี่น้องแบ่งอยู่นะครับหาพี่น้องเฮามักเนาะเอ่ยเนาะ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็เปิดในราคามิตรภาพเลยจริงๆนะครับพี่น้องครับถึงบ่แม่นพี่แม่น้องก็แบ่งให้อย่างดีเลย
นี่จ้ะ
นะครับผมเอาราคาแบบมิตรภาพให้เลยเนาะเอ่ยเนาะ
แม่นค่ะ
งามแหมเบิ่งจังได๋ก็งามควายตัวนี้ ผู้ใดเบิ่งควายตัวนี้บ่งามให้ไปหาหมอบ่
<laughs>
<laughs> มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งตัวจริงค่ะ
ใหญ่แห้งอีหลีครับใหญ่อีหลีควายตัวนี้สูงร้อยเท่าใดก็เอื้อย
สีเขาร้อยหาสิบแล้วค่ะผู้ว่าผู้อันนี้แต่ว่าหนูก็คือวัดแบบอันนี้กัน
สิเขาร้อยห้าสิบแล้ว เอื้อยเอื้อยพี่ผู้หญิงเนี่ยสูงเท่าใด
หนูสูงร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
สูงร้อยห้าสิบเก้าอ้ายเด้ครับ
แม่นค่ะ หกสิบสอง หกสิบสอง
ร้อยหกสิบเก้าโอ้ยพี่น้องเบิ่งควาย นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งถ่ายนะครับพี่น้องครับ ของเจ้าเก้าเพชรนะครับพี่น้องอ่ะคุณพี่ครับหมุนนะครับผมบาทที่นี่โอ้ยไข่หำนอนซ่อนลาย ตรงเป๊ะเลยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไปสนามจักเทือบ่ครับเอื้อย
ถ่ายลูกละ อ่าหนูหนูไปอัน งานหนองบัวค่ะแต่ว่ามันได้รุ่นรุ่นใหญ่ไหมคะ
อ๋อเขาให้เอาเขารุ่นใหญ่
แมนค่ะรุ่นซีเนียร์ค่ะ
พอเพิ่นเพิ่นสูงเกิน
แมนค่ะความสูงเกิน
โอเคครับไอ้ยืนส่งนี่แหละครับเบิ่งพี่น้องครับเป็นควายเป็นควายที่แบบว่า บ่หูสิเว้าไหมครับพี่น้องพูดมาเห็นพูดก็ตกใจเพราะว่าบ่คิดว่านั่นมันยังสิหลงเหลืออยู่นำพี่น้องเกษตรกรแบบบ้านๆเฮานะครับพี่น้องครับยังตัวแบบนี้ทุกอย่างทุกทุกที่ทุกทุกเทื่อนี่คือควายสไตล์นี่นี่เขาสิเอาเข้าฟาร์มเบิดแล้วนะ ตามที่คูดไปเห็นนะคุณพี่ตุ๊กตาครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่า ดีใจนำพี่น้องเฮาอยู่ที่ควายแบบนี้ยังหลงเหลืออยู่น้ำหมู่น้ำน้ำบ้านน้ำเมืองเฮาเนาะ นะครับผมแต่ว่าก็บ่แม่นว่าคู่วุฒิเว้าโพดพี่น้องให้มาเบิ่งเอา นะครับผมสิบปากเว้ากับบ่ทอตาเห็นเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อืม สิบตาเห็นกับบ่ทอมือบายเบิ่งเด้
จ้าจ้าอยากให้
มาจับมาบายเบิ่งนะครับ
อยากให้เบิ่งตัวจริงค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
แม่นครับยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาเนาะเอื้อยเนาะ นะครับผมเพราะว่าผมเบิ่งให้เบื้องต้นแล้วพี่น้องครับเบิ่งเบิ่งจากลักษณะท้ายนะครับผมเป็นควายที่ท้ายใหญ่ ท้ายกว้างแล้วก็ลึกดีนะครับพี่น้องไอ้ครับไอ้เฉียงเอาถ่ายเพิ่นว่าตรงตรงกล่องจักหน่อยนะครับ อ่ะเอียงหน้าไปนิดนึงโอเคครับผมจัดเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิงนะครับผมแล้วก็เบิงลักษณะการยืน นะครับพี่น้องคู่วุฒิกับโบเมนเซียนครับพี่น้องแต่ว่าหังอาศัยว่าประสบการณ์ได้ไปเห็นดูไปเบิงดู
เขาสำเร็จ
นะครับผมพี่น้องครับเบิงถ่ายเพิ่นปกติควายส่งใหญ่โค้งสร้างแบบนี้ถ่ายสิบ่ค่อยเต็มนะครับพี่น้องแต่ว่าเจ้านี่ก็คือ ตำแหน่งหางดีนะครับพี่น้องแล้วก็ถ่ายนี่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็บักนาวตัด แล้วก็เป็นควายที่ตามที่ผมเบิ่งนี่ก็คือเพิ่นบ่ได้บ่ได้เล่งบ่ได้หยังเลยแม่นบ่ครับ
บ่ค่ะเลี้ยงธรรมชาติค่ะ
ตามที่เพิ่นบอกให้ฟังก็คือเอ้ยฉีดยาเทื่อนึงแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ยาหยังก็พี่เอามาฉีด
ยาบำรุงค่ะ
บัญชีเพิ่นก็เลยตุ่มตอนน้อยหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็เลยเศร้าฉีดเลย บัดนี้เฮาเฮามีวิธีการเลี้ยงแบบใดเอ่ยครับ
นี่แหละค่ะให้เล่มกินอยู่จังซี่ล่ะค่ะบ่ได้อันนี้เกี่ยวหญ้ามาในคอกแล้วก็แล้วค่ะแล้วก็ก็กินหัวอาหารเสริมนิดหน่อยจังซี้
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
นิดหน่อยเนี่ยมือละสองถุงปุ๋ย
บ่ค่ะ
โอ้ยเบิ่งหางพี่น้อง คลิปนี้ครูกะสิเว้าหลายจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเอ่ยแล้วบ่เว้า ครูอยากให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปรถดน <laughs> เราว่าเราซึมมาแน่แล้วนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งบ่อง
วินวิน
เบิ่งบ่องเพิ่นควรซุ่มบ่องให้เบิ่งเนี่ย นะครับผมอ้ายครับเอาเอาขวางขวางมาใหม่ครับผมบัดนี้เอาขวางกล่องมาใหม่ นะครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ผมมีโอกาสได้ไปฟาร์มใหญ่ๆนะครับผมระดับแนวหน้าประเทศไทยนะครับพี่น้อง
พอ
เพิ่นบอกว่าควายที่ทรงลูกเก่งนะครับพี่น้องครับบ้องบ้องมันสิใหญ่ นะครับพี่น้องครับล่ำกล่องมันสิใหญ่ แล้วก็ไข่หำนี่มันสิเสมอเอาขวดซูมเข้าไปใกล้ๆให้พี่น้องเฮาได้เห็นไข่หำ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมลูกอัณฑะนะครับพี่น้องครับย่านตองลองแต่ว่าห่างสิเป็นไข่เสมอควายสิบเก้าเดือนนะครับพี่น้องครับแต่กี้คู่วุฒิกับสังเกตอยู่ไอ้ควายสิบเก้าเดือนมันคือสิย่านเตเสคักแท้แต่ซูมือนี่มันก็อีหลีครับพี่น้องเพราะควายมันใหญ่ บัดนี้ลึงกับกระชับดีนะครับพี่น้องครับระบังใหญ่พร้อม อ่ะนะครับพี่น้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง คันพี่น้องอยากเบิ่งอีหลีต้องเข้ามาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเด้อมาจับมาบายเบิ่ง นะครับผมพี่น้องพอคู่วุฒิเบิ่งควายตัวนี้ก็เบิ่งมาหลายตัวอยู่นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์ด้วยลักษณะนะครับพี่น้องของควายงาม อ่ะนะครับพี่น้องครับก่อนเสียมลาผ้าจากพี่จากน้องนะครับผมครูวุฒิก็มีโอกาสนะครับผมได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องนะครับผมได้เบิ่งก็คือเจ้าเก้าเพชรนะครับผมเป็นลูกของ
เพชรเหนือเก้าค่ะ
เพชรเหนือเก้านะครับพี่น้องครับที่เป็นโตแรกของเจ้าเพชรเหนือเก้าเลยก็ว่าได้
แม่นค่ะแม่น
นะครับผมที่เกิดจากการผสมจริงนะครับพี่น้องครูวุฒิคิดว่าควายตัวนี้นะครับผมในอนาคตการต่อไปนะครับผมจะเป็นควายที่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากเข้ามาดูก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
นะครับผมช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณพี่คุณพี่อยากฝากอีหยังฮอดพี่น้องเกษตรกรเฮาหน่อยครับ
ก็ ก็เชิญชวนให้มาเลี้ยงอ่าควายสายพัฒนาคือหนูนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าหนูได้ตัวนี้มาหนูก็แบบบ่คิดบ่ฝันคือกันค่ะ เพราะว่าไปพ้อก็มักเลยจังซี่แหมค่ะ
ครับ
แบบเห็นขาเพิ่นก็ใหญ่แบบอันนี้แหมค่ะบัดนี้สายเลือดหนูก็แบบว่าอ่า
ชัดเจน
ชัดเจนจังซี่แหมค่ะแล้ววันที่นี่ก็ ให้เชิญชวนค่ะ มาเลี้ยงแบบว่าแบบเลี้ยงธรรมชาติเฮานี่แหละค่ะบ่ได้แบบว่าอันอันอิหยังมากมายแหมค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะนะครับผมอยากฝากขอดพี่น้องเกษตรกรเฮา
แม่นค่ะ จ้ะ
นะครับผมตามที่พี่ตุ๊กตาเพิ่นบอกก็คือหมายถึงว่า อยากให้พี่น้องเฮามาเลี้ยงซอยกันอนุรักษ์ซอยกัน
อนุรักษ์ควายไทยค่ะ
นะครับพี่น้องคือพี่ตุ๊กตาก็บ่ได้คิดว่าสิได้มีโอกาสบ่ได้มีบุญวาสนาได้มาเลี้ยงควายงามขนาดนี้
แม่น
นะครับพี่น้องครับก็ซื้อมาในราคาที่พี่น้องเฮาก็สามารถซื้อและก็แตะต้องได้เนาะ
จ้ะ
นะครับผมบาทที่นี่นะครับพี่น้องครับก็คือเขาตอบบุญแทนคุณเท่านี้เกินขนาดนับเลยนะครับพี่น้องควายตัวนี้เขาก็มาให้เป็นกิโลแล้วนะครับพี่น้องแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเขาอยากมาแบ่งหรือว่าสนใจนะครับผมพี่น้องครับก็เปิดไว้ให้พี่น้องเข้ามาว่าเอาเลย
แม่นค่ะ
นะครับผมเรื่องราคาก็คือสบายๆเนาะเลยเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับผมต่างเป็นพี่เป็นน้องและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่พี่ตุ๊กตาและก็ไอ้ไส้เพิ่นได้บอกพูดไว้แต่เบื้องต้นก็คือหมายถึงว่าอยากให้มันไปก้าวหน้ากว่านี้
จ้ะ ค่ะ
นะครับผมอยู่กับเฮาอยู่บ้านนอกเนาะ
แม่นค่ะ
เฮากับบ่ได้
เราก็เลี้ยงธรรมชาติแม่นค่ะ
หรูหราคือเพิ่นแมนเพื่อว่าได้ไปอยู่น้ำเจ้าผู้นายคนละมีไปเสริมบารมีเพิ่นและมันจะได้มีชื่อเสียงต่อไป
แม่นค่ะ
นะครับพี่น้องพูดกับฝากเจ้าเก้าเพชรนะครับพี่น้องครับอยู่ที่กุดคอเมยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์วัยรุ่นและก็ที่มาใหม่และก็กำลังมาแรงสำหรับเมื่อนี้นะครับผมขอบบุญขอบพูดไอเอื่อยหลายๆครับสวัสดีครับ โอเคไอจับไว้แบบเมื่อกี้เลยเด้อ